อ๋ออันนี้คือตอนเขาเขียนบลุง
ครับที่เขาพูดบนฟ้าเห็นบนฟ้านี่นั่งเขียน
ลุงได้ถ่ายภาพนิ่งเอาไว้บ่
ครับ ถ่ายเกือบไม่ทัน
เกือบไม่ทัน
เพราะว่าโทรศัพท์ไม่เคยติด
ดับแล้วลุงดับแล้วเนี่ย
ไม่เคย
อันนี้คือ ภาพที่เขานั่งเขียนเนาะ
ครับ
แต่ไม่ได้ถ่ายเป็นวิดีโอ
ไม่ได้ถ่าย
จะเอาเป็นภาพนิ่ง
แต่ภาพนิ่งก็เกือบไม่ทันอ่ะ
นี่ก็เราเขาก็นั่ง
นั่งเขียน
กำลังนั่งเขียนเนาะ
ครับ ให้ตาหยิบให้ตาตาได้แล้ว
พอเขียนเสร็จก็
หยิบให้ตา
หยิบให้ตา
เลขบนฟ้าเลขที่หนูเคยฝันเห็น
FC นะคะยามเย็นนะคะริมเขื่อนนะคะเขื่อนสวนเงาะสวนทุเรียนลองกองนะคะ มาตามแนวทางของ น้องแอนฟิลนะคะกับตานะคะแต่มาก็มาเจอตรงนี้นะคะสวัสดีค่ะคุณลุง
ครับสวัสดีครับ
วันนี้แอนฟิลไม่อยู่บ่
แอนฟิวขึ้นไปบ้านแล้ว
บ่
ครับ
วันนี้วันหยุดเนาะ
วันหยุด
วันพระวันวิสาขบูชา วันหยุดของนักเรียน พอดีเลิกงานมาก็เลยมาที่สวน ไปหาแอนฟิลอยู่แต่ไม่เจอ นึกว่าแอนฟิลมาอยู่นี่
ไปน่าจะไปเล่นบ้านเพื่อนว่าบ้านยายเขานะยายที่หนึ่ง
อ๋อ ค่ะ มาไม่เจอเนาะก็ไม่เป็นไรเนาะ
ครับ
ก็เลยมาตามแนวทางของน้องแอนฟิล90เนาะ
ครับ
น้องให้เข้า90แต่60ก็เข้าแต่ว่าไม่ได้ลง
ครับ
เนาะ
เยอะ
ค่ะมาตามงวดใหม่ มาตามงวดใหม่งวดวันที่1 มิถุนา 2567น้อง
67
เขียนให้หรือยังเนาะค่ะคุณลุง
คือน้องแกเขียนให้แล้วครับ แต่จำวันที่ไม่ได้เมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมานะ
อ๋อก่อนที่น้องจะเขียนน่ะน้องมีการพูดอะไรยังไงบ้างเนาะตอนที่น้องจะเขียนให้นี่
คือวันนั้นตอนที่ฝนจะตกฟ้ามืดน่าจะตกเลยลุงก็ว่าน่าจะตกเลยเนาะ
ใช่
ช่วงนั้นอ่ะ
จ้ะ
พอดีแกไปสวดมนต์อย่างนี้จะให้ฝนตก แกว่า ไอ้สวดทำอะไรปิวทำอะไรเขายกมือไหว้นะก็สวด
อ๋อ
จะให้ฝนตกตาจะเอาเลขจะเขียนเลขให้ตา
บอก
ดูเลขบนฟ้าเขาว่า เย้เด็กนี่ มันเป็นยังไงเนาะ
แต่วันนั้นน่ะฟ้ามืดจริงๆเนาะ
ใช่ใช่มันก็ไม่ตกจริงๆนะ
จ้ะ
พอ ไปถึงบ้านอย่างนี้ปุ๊บเขาก็เขียนเลข ให้
เขียนเลขให้กับตา
ครับนี่ตาหนูเลขที่หนูเห็นบนฟ้า มันมี0859แล้วก็ข้างล่าง14เท่านี้แหละแกพูดเท่านี้แหละเดิมเดิมเดิมพูด คำเดิมสองสามรอบ
โอ้2-3 รอบ
ครับ แต่ฝนก็ไม่ตกจริงๆด้วยอ่ะศักดิ์สิทธิ์จริงๆลุงเลยว่าเองจะสวดยังไงมันก็ต้องตกอยู่แล้วฟิวดูมันมืดหมดนะมันไม่ตกตาเขาว่าเขาเถียงตาอีก
จ้ะ โอ้ พูดเป็นเนาะ
มันก็ไม่ตกจริงๆอ่ะจนผ่านมา 2-3 วันนี้ทึบเพิ่งตกเมื่อวานตอนเช้าเวลา8
ใช่มันไม่ตกจริงๆวันนั้นน่ะ ค่ะ
โมงอ่ะตก มันก็น่าแปลกเนาะ
จ้ะ
แล้วเขาก็บอกว่าเลขหนูเห็นบนฟ้าหนูเขียนได้นะตาเขาก็ พูดว่ามันมี เขาบอกว่า0859และข้างล่าง14
เขาพูดคำว่าล่างด้วยอย่างนี้บอก
14หนูเคยฝันเห็นนะวันก่อนเขาว่า
นะ อ๋อเขาพูดอย่างนั้น
พูดอย่างนี้แหละหนูเคยฝันเห็นนะ14แต่ก่อน
อืม
มันไม่เห็นบนฟ้าหมดเลยเขาว่า
อืม
มันพูดอย่างนี้แหละเด็ก
อ๋อตามภาษาเขา
ตามภาษาเขาที่เขาสวดคนเขาก็เห็นเยอะเนาะ
จ้ะ
ตอนฝนจะตกอ่ะ แล้วเขาก็ไปถึงบ้านแล้วก็เขียน
อืม
เขาเขียนให้แล้วเนาะ
จ้ะ
แต่จำวันที่ไม่ได้ช่วงที่มืด วันนั้นแหละไม่รู้วันที่เท่าไหร่
จ้ะจำไม่ได้หรอก
ที่น่าจะตกปุ๊บว่ามันมืดเต็มเลย
โอ้มืดเต็มจริงๆเลยนะวันนั้นนะ
แต่เขาสวด ได้ยินสองสามคำ สามโมพุทธังสังฆัง หยุดสาธุสาธุแล้วก็ มาท่องต่ออีกแต่ไม่ออกเสียง
จ้ะ
ปั๊บปั๊บปั๊บเห็นแต่ปาก
โอ้
ไม่รู้เขาในอะไร
อ๋อมีเสียงกับไม่มีเสียงด้วยอืม
ครับ ครับ แต่เลขเขานี่
นี่
บนฟ้าเขาจำได้เลขนี้เขาว่าหนูเคยฝันเห็น14ข้างล่าง
เลขอยู่บนฟ้า อืม
ข้างบนสี่ตัว
ค่ะ
มันไม่เยอะนะหมดนี้ไม่เยอะ
จ้ะ
แต่เลขสวยมาก
จ้ะ
สวย เพราะว่าตัวนี้กับตัวนี้นานแล้วไม่มานะ
จ้ะ อันนี้ก็ให้เป็นแนวทางนะลุง
ครับทางของเด็ก
จ้ะ
ตามภาษาเด็ก
จ้ะตามภาษา
ตาก็ตามมาตลอดเหมือนกัน
จ้ะ ตาก็ตามเลขหลานอยู่ตลอดเหมือนกันเนาะ
ตาม
ค่ะ
โดนบ้างผิดบ้างก็ธรรมดาเนาะ
เพราะว่าน้องแอนฟิลนี่คือไม่เหมือนใครเนาะเป็นเด็กที่ไม่เหมือนใครนะคะ
ครับ ใช่
เขามีจิตสัมผัสแล้วก็มีเซนส์ของเขาเองเนาะ
แต่ไม่มีคนแนะนำให้สวดมนต์สวดอะไรนะทำไมเขา
แล้วก็ทำเองหมดเนาะ
ทำเองได้อะ
เนาะ เขาทำเองได้หมดแหละจริงๆแหละเพราะว่า
คนเห็นทั้งพี่สะใภ้ของเราเนาะ
จ้ะ
เห็นแก ยกมือสวดอย่าให้ฝนตกนะเนาะ
จ้ะ
สองคนสามคนสี่คนกับ
หนูก็เห็นวันนั้นน่ะ
ตาเห็นหมดแหละช่วงนั้นน่ะมันก็ไม่ตกจริงๆอ่ะ
จ้ะ แต่ว่าถ้าได้อยู่กับน้องอ่ะจะรู้ว่าน้องเป็นคนยังไง
ใช่
คือน้องเป็นเด็กดีเนาะ
ครับ
ไอ้น้องแอนฟิลเนี่ยเป็นเด็กดีถ้าเขาดื้อเขาก็ดื้อตามภาษา
ดื้อไม่
เด็กแต่ไม่ได้ตีใครแต่ว่าจะกระโดดโลดเต้นนิดๆหน่อยๆ
เล่นนี่เล่นนู่นเล่นแรงเล่นแรงมากอ่ะชนนี่ชนนู่นเลยพอมีแต่บาดแผล
ค่ะเล่นแรง จ้ะ
กระโดดเล่นแรง เล่นอะไรก็เล่นแรงรุนแรงด้วย
ค่ะน้องเป็นเด็กน่ารักน้องเป็นเด็กดีเป็น
ครับ
เด็กที่ น่ารักละคนหนึ่งนะคะน้องแอนฟิลพูดเพราะนะคะ
ครับแต่เอาแน่ๆก็คือเอ็นพิวเนี่ยแกท่าน เขาก็เคยบอก เลขถูกบ่อยเนาะ
จ้ะ
ประมาณ16 17งวด
ไอ้ถ้าเขาจะกระโดดโลดเต้นเนี่ยก็คือมันก็เรื่องธรรมดาของเด็ก
นั่นแหละ ก็บอกให้ตาซื้อตาก็ได้ใช้ กับร้านนั่นแหละ
จ้ะ
ซื้อถูก3ตัวมั่ง2ตัวบ้าง
จ้ะ
แต่ก็ยังดีแก มีเซนส์อย่างนี้นะ
จ้ะน้องมีเซนส์จริงๆค่ะ
แกสามารถ ให้เลขตายายได้ ครับ
ยังหา แนวทางให้ตาเนาะ
ครับ
คือบอกตัวเด็ดๆคือเขาสัมผัสได้อย่างเงี้ยนะคะท่านผู้ชมเนาะคือ
ครับ ครับ
อาจจะมีคนบอกให้เขา เขียนหรือว่าทำอะไรอะไรก็แล้วแต่เขาจะมาพูดสนิทกับตามากเนาะ
ครับ
ค่ะกับน้องแอนฟิล
มีเรื่องอะไรเห็นอะไรแก เขาจะบอกตาตลอด
จ้ะ
แต่งวดนี้เลขที่เขาสวดว่าอย่าให้ฝนตกนะเห็นบนฟ้าอย่างนี้เขาก็เขียนให้
จ้ะ
เขาว่าตาซุยเยอะเลยถูกตาเลยงวดนี้เขาว่า
อืม อ๋อก็พูดอย่างนี้เอง
ครับพูดเมื่อวาน
อ่า จ้ะ
ตาเลยถูกเยอะเคยดูตา
อืม
เคยดูยายตาถูกเยอะนะเลขหนู
อืม
แต่เลขเขาก็สวยเนาะ
จ้ะ
ใช้ได้เลขนี้ เราก็ติดตามดู
จ้ะก็มันมีกี่ตัวนะลุง ม
มันมีทั้งหมดี 6ตัวแต่ว่าเขาวงกลมให้นะ โอ้ยนี่
อ๋อฝั่งนี้วงกลมให้อ๋อวงกลม14
ครับวงกลมให้ ก็ว่าเห็นข้างบน4ข้างล่าง1 1 4แต่เขาว่าเลขนี้หนูเคยฝันเห็นนะตา
อืม อ๋อ
ฝันเห็นวันนั้นเขาว่าไม่รู้วันอะไรก็เด็กเนาะ
จ้ะ เด็กก็เด็ก
ก็เราก็
ตามภาษาเขาแหละ
มันก็ถูกเป้าหมายที่เขาบอก
จ้ะ อืม
ประมาณนี้แหละ
จ้ะก็ให้ท่านผู้ชมจับคู่เอาก็แล้วกันเนาะ
ครับมันก็ไม่เยอะ
จ้ะสำหรับ
อาจารย์อื่นๆดังเยอะแยะ 10 ประตู
น้องแอนฟิลเนาะ0859ใช่ไหมลุง
ข้างล่างครับ0859ข้างล่างกัน14
จ้ะ มีการบอกบนบอกล่างอีกเด้อ
ครับ
เนาะ
พูดอย่างนั้นเลยเราก็
เด็ก5 ขวบ
จำไว้อย่างนั้นแหละครับ
เนาะ แอนฟิล5 ขวบไปเนาะอนุบาล 3 แล้ว
5 อนุบาล 3เพิ่งขึ้นอนุบาล3
วันนั้นถามแอนฟิลเปิดเทอมเนี้ยจะขึ้นชั้นไหนแล้วเนี่ยเขาบอกว่าป.1
<laughs> ป.1เร็วแท้
<laughs>
<laughs> เด็ก
ก็ตามภาษาเด็กเนาะ
ครับ
<laughs> แต่เขาสามารถพูดคุยกับผู้ใหญ่ได้นะ
ครับได้
เพราะว่าเคยอยู่กับแอดมินเหมือนกันอยู่กับน้องเนาะ
ครับ
บางครั้งก็อยู่กับน้องนะคะอยู่กับแอดมินนี่แหละค่ะท่านผู้ชมน้องแอนฟิลนะคะ
ตายายหลายคนอยู่
เล่น จ้าหลายคนนะคะบางครั้งก็มาเล่นนะคะพาไปนู่นไปนี่บ้างไปทำบุญบ้างอะไรบ้างนะคะ แต่ไม่ได้ลงคลิปแค่นั้นเองไม่ได้ถ่ายคลิปเวลาไปไหนมาไหน
แต่เขา พูดเมื่อวานว่าอยากไปวัดภูสวงงวดนี้นะ
จ้าเขาคุยกับหนูอยู่เหมือนกัน
อยากไปวัดภูสวงตาไปหาเลขตา
อืม บอก
อยากได้บ้าน
อยากได้แต่บ้านบ่
อยากได้บ้านสวยๆอยากได้บ้านสวยๆตา
อยากได้บ้านสวยๆถูกรางวัลที่หนึ่งแล้วถึงจะได้บ้านเนาะ
ก็ ยกเลขให้ตาบ่เองหาเลขให้ตาบ่ตาจะยกให้ตาก็พูดแบบนี้เลยนะ
จ้ะ
ก็อยากจะไป วัดหลวงปู่สวงเรามีตังก่อนค่อยชวนไป
จ้ะ เดี๋ยววันไหนก่อนค่อยไปก็ได้นะลุงเนาะ
ครับ
ค่ะแนวทางของน้องแอนฟิวนะคะ
ก็ยังหลายวันอยู่เนาะ
จ้ะ แนวทางของน้องน้องเขียนให้แล้วนะคะ ก็ผิดถูกอย่าว่านะคะ อย่าว่าน้องก็แล้วกันนะคะ
โอ้ยเด็ก
ที่น้องกระโดดโลดเต้นนะอันนั้นก็คือน้องแบบคือน้องเป็นเด็กอ่ะเขาไม่ได้ดื้อนะคะเขาเล่นตามภาษาเขา
เขาก็เล่น เล่นตามภาษา
มี FC เม้นมาอยู่ว่าน้องดื้อประมาณนี้ ก็น้องถ้าพูดจริงๆนะน้อง เป็นเด็กน่ารัก นะคะ เป็นเด็กที่พูดเพราะด้วยนะน้องแอนฟิวมีแต่ครับครับ ที่เขากระโดดโลดเต้นก็ตามภาษาเขาบ้างอะเนาะ
ครับ
จ้ะแม้แต่เราเองยังดื้อยังไม่รู้เรื่องเลยเนาะ
ดื้อไม่เคยตีไม่เคยตีใครกลัวเขาตลอดแต่การเล่นน่ะเล่นแรงเห็นไหมเขาโดดอ่ะเด็ก
จ้ะใช่ เขากระโดดโลดเต้นอย่างนั้นแหละ
แล้วก็ชอบสไลเดอร์อะไรอย่างนี้แหละ
จ้ะเขาชอบสนุกเนาะ
เห็นในหนังในอะไรเนาะ
จ้ะ
ทำตามโดด
น้องแอนฟิวเป็นเด็กที่เก่งนะ
มันก็ มันออกกำลังกายก็ยังดีครับ
เนาะ น้องเก่งน้องสามารถพูดคุยตอบโต้กับผู้ใหญ่ได้
ครับ
นะคะ อันนี้ก็แนวทางของน้องให้เป็นเพียงแนวทางเนาะใช้วิจารณญาณในการรับชมนะลุงเนาะ
ครับ
ค่ะ ลุงอวยพรให้ FC หน่อยค่ะที่รับชม
ครับ
นะคะ
ก็สุดท้ายนี้ขอให้ FC ทุกท่าน ก็ขอติดตามดู แล้วก็ขอให้มีโชคมีลาภงวดนี้
จ้ะกับน้องแอนฟิวเนาะ
กับน้องแอนฟิวแล้วก็ตาแอนฟิวด้วยก็ติดตามเหมือนกัน
จ้ะ
ติดตามทุกงวดนั่นแหละแอนฟิว
จ้ะ ผิดถูกก็
ครับ ก็ธรรมดาเลยเพราะว่าไม่มีใคร
จ้ะ ไปตลอดเนาะ
มันไปตลอดหรอกขนาดพระ ยังไม่แม่นเลย
จ้ะ ขนาด
มันยาก
อาจารย์ไหนที่ว่าเก่งๆก็ยังไม่หลุดเนาะ
ครับครับไม่ อย่างมากก็ช็อตครั้งเดียว
จ้ะนับภาษาใดกับน้องเนาะ
งวดต่อไปมันก็ผิดเหมือนกัน
จ้ะทุกที่ก็ต้องมีผิดแล้วก็มีถูกนะคะวันนี้ขอบคุณคุณลุงมากๆเนาะค่ะเนาะ
ครับไม่ผิดไม่ถูก ครับขอบคุณครับ
จ้าสวัสดีจ้า